โอ๊ย ฉันเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ทั้งหมด โอ๊ย เกะกะ
ขอโทษพี่เขาเดี๋ยวนี้
มีปัญหาเหรอ
เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
ขอบใจจ้ะ
นี่คุณคะ คุณไม่เห็นหรือไงว่าขยะตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมคุณไม่ทิ้งลงถัง
เอ้า ก็ฉันเห็นคนเก็บขยะนั่งเก็บขยะอยู่ตรงเนี้ยแล้วทำไมฉันจะทิ้งไม่ได้ แล้วก็มีคนมาเก็บไปเองเลยนะ
โอ๊ย พี่เป็นไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณจะไปไหนคะ
ฉันจะไปไหนแล้วแกจะทำไม
นี่ คุณเอาขยะมาทิ้งตรงนี้เนี่ย มันทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ เพราะขยะที่คุณมาทิ้งเนี่ย มันมีเศษแก้วอยู่ข้างใน
แล้วนี่แกเป็นใครเนี่ยปล่อย
ได้ งั้นคุณเนี่ยก็ขอโทษพี่เขาเดี๋ยวนี้
ฮะนี่แกจะบ้าไปแล้วหรือไงฉันเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ทั้งหมดและแกจะให้ฉันเนี่ย ขอโทษ คนเก็บขยะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยเอาขยะที่มันมีเศษแก้วมาทิ้ง มันทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบ มันก็ถูกแล้วนี่คะ
แขนก็ไม่ได้ขาดนี่ แล้วทำไมฉันจะต้องรับผิดชอบ ทำมาเป็นเรียกร้องจะเอานั่นจะเอานี่ ความจริงเนี่ยฉันต่างหากที่เป็นคนช่วยพี่เขาไว้ ถ้าฉันไม่เอาขยะพวกนี้มาทิ้งแล้วพี่เขาเนี่ย จะเอาขยะที่ไหนไปขายล่ะความจริงเนี่ยพี่เขาเนี่ยต้องขอบใจฉันมากกว่านะถึงจะถูก
พี่คะ เดี๋ยวหนูทำแผลให้นะคะ
ขอบใจจ้ะ โอ๊ย เกะกะ มีอะไร มีปัญหาเหรอ
พี่คะย้ายได้แล้วค่ะ
จ้ะ นี่ ยาพวกเนี้ยแกไปเอามาจากนิติใช่ไหม ฉันจะบอกอะไรให้นะค่าส่วนกลางอ่ะฉันก็เป็นคนจ่ายซึ่งก็หมายความว่า ยาพวกเนี้ยก็เป็นเงินของฉันที่ซื้อเหมือนกัน
ฉันขอยาของฉันคืนด้วยค่ะ
ฉันโยนทิ้งไปแล้วอะค่ะ ฉันไม่ให้ใครใช้หรอก อ้าวพี่ ยืนโง่ๆอยู่ทำไมอะ ชอบคุยขยะไม่ใช่เหรอก็ลงไปคุยขยะสิ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ ฉันจะโทรแจ้งนิติแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ นี่คุณ
นี่ ใครอนุญาตให้แกมาถ่ายหน้าฉันไม่ทราบ อยากถ่ายมากใช่ไหมอยากถ่ายมากก็ไปเก็บมาถ่ายสิ ทำไม ฉันโยนมือถือทิ้งแค่เนี้ย ไม่พอใจหรือไง ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ แฟนของฉันเนี่ยเป็นหัวหน้าดูแลหมู่บ้านนี้ และหมู่บ้านนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรฉันทั้งนั้น ถ้าแกกล้าก็ลองดูสิ แค่ฉันยกมือถือขึ้นมาโทรออกเนี่ยพวกแกก็โดนไล่ออกไปแล้ว
คุณแน่ใจนะคะว่าคุณน่ะจะไล่เราสองคนออกจากที่นี่
แน่ซะยิ่งกว่าแน่อีกค่ะ
อ้าวที่รัก
ที่รักมาแล้วเหรอคะที่รักรีบจัดการให้ฉันด่วนเลยนะคะ ไล่อีกคนเก็บขยะเนี่ยออกไปจากหมู่บ้านเราเลยค่ะ
เออวิจะให้พี่ ไล่ใครออกไปนะ
ก็อีกคนเก็บขยะนี่ไง
นี่พวกคุณสองคนเนี่ยอย่ามายุ่งกับพี่เขานะคะ แล้วก็อย่ามาทำอะไรพี่เขาด้วย
สวัสดีครับคุณหลิว ทำไมวันนี้คุณหลิว ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณหลิวเหรอ นี่อย่าบอกนะคะ ว่าเป็นเจ้าของโครงการที่นี่อ่ะ นี่ พี่ทักผิดคนหรือเปล่า
ไม่ผิดแน่ คนนี้ไงคุณหลิว เจ้าของโครงการที่พี่เล่าให้วิฟังไง
จริงเหรอคะพี่
เป็นไปไม่ได้ เจ้าของโครงการที่ไหนจะมานั่งเก็บขยะอยู่ที่นี่
ใช่ฉันเป็นเจ้าของโครงการที่นี่ที่ฉันมานั่งคุยขยะเขี่ยขยะ เพราะฉันอยากให้โครงการของฉันดูสะอาด ที่เนี่ยไม่ได้แยกขยะฉันเลยต้องนำร่องก่อน พร้อม นี่แฟนนายเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ ไม่ใช่ครับคุณหลิว นี่ก็แค่ แฟนเก่าอะครับ แค่แฟนเก่า
เอาล่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือแฟนใหม่มันก็ไม่สำคัญ เอาเป็นว่าภายใน3 วันเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยต้องย้ายออกจากที่นี่
ได้เลยครับคุณหลิว คุณหลิวไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมอะจะย้ายของของเธอออกไปให้หมดเลยครับ
เรื่องอะไรกันจะมาไล่ฉันออกจากที่นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าฉันเนี่ยมีสัญญาเช่าที่นี่ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉันได้ทั้งนั้น ในสัญญาก็ระบุไว้ชัดเจน
ไม่ต้องดูสัญญาบ้านี่ละ เธอรออยู่ตรงนี้นะ
นี่ พวกแกหยุดเลยนะ คุณทำร้ายเจ้าของโครงการจนได้รับบาดเจ็บ ฉันไม่แจ้งตำรวจมาจับคุณนะก็บุญเท่าไหร่แล้ว ถ้าคุณยังอยากอยู่ที่นี่ต่อแล้วก็ คุณเตรียมตัว รับหมายศาลได้เลย
ทีนี้คุณก็พูดไม่ออกแล้วสินะ
นี่ มันจะไม่มากเกินไปหน่อยเหรอคะเรื่องแค่นี้ถึงขั้นต้องไล่ลูกบ้านออกเลยเหรอ
ไม่มากไปหรอกค่ะกับสิ่งที่คุณทำ ฉันเป็นคนปล่อยเช่าฉันก็ต้องได้ผู้เช่าที่ดีและมีคุณภาพ และตอนนี้ ก็มีผู้เช่าใหม่เตรียมรอเช่าต่อละ
ไหน ฉันไม่เห็นว่าจะมีใครมาเช่าต่อเลยนี่
นี่ไงน้องคนนี้ไงฉันจะให้เขาอยู่ต่อ
จริงเหรอคะพี่ แต่หนูว่าไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ หนูเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกน้อง ไม่ว่าจะห้องโซนนี้ โซนโน้นน้องเลือกได้เลยนะ น้องชอบห้องไหนเลือกได้เลย พี่จะให้น้องอะ อยู่ฟรีๆ
นี่ ของของเธออะเธออะออกไปได้ละ
อะไรนะพี่
จะยืนมองอยู่ทำไมล่ะ ออกไปได้แล้ว